เจ้า เริ่มกรอกถุงทรายเพื่ออั้นเนาะท่านช่วย สิบสามสิบเนาะมาช่วยกรอกทรายหน่อยนะครับ อ่าอ่าอ่า เราจะใช้ถุง big bag นะครับแล้วก็เอามากรอกทรายซึ่งผมเองได้ประสานขอถุง big bag จากโรงงานน้ำตาล เค เอส แอล น้ำพองนะครับซึ่งผมเคยเป็นอดีตนายอำเภอน้ำพองมาก่อนซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีจากท่านผู้อำนวยการนะครับจากตรงนั้นก็ประมาณสักหนึ่งร้อยใบแล้วก็ทางนายกอบตก็จะใช้งบประมาณงบกลางที่มีอยู่นะครับซื้อทรายมาเพื่อที่จะกรอกทรายแล้วก็จะใช้กำลังคนจากทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จิตอาสาในพื้นที่ของเราโดยใช้เครื่องจักรส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะยกถุง big bag เอาไปปิดกั้นทางระบายน้ำออกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะวิเคราะห์ว่าอาจจะต้องใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะเพื่อเพื่อที่จะปักนะครับเป็นแนวเพื่อกั้นไม่ให้ถุงไหลไปกับน้ำได้อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับพื้นที่ท้ายน้ำที่ถ้าถ้าไม่ปิด ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันมีบ้านเรือนหรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรยังไงบ้าง
เเท่าที่ได้รับรายงานข้อมูลก็ไม่มีผลกระทบครับเพราะว่า พื้นที่ท้ายน้ำเนี่ยจะเป็นไหลลงสู่ลำน้ำพองอยู่แล้วซึ่งมีลำน้ำพองไหลผ่านตรงนี้ครับไม่ไม่ไม่มีข้อมูลว่า พี่น้องประชาชนบ้านเรือนหรือพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายครับ
เพียงแต่ว่าเราจะป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลออก
ไม่ให้น้ำไหลเพราะจะจะเซฟน้ำไว้เพื่อที่จะใช้ทำประปาสำหรับหมู่บ้านครับ